ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตราคาซื้อขายณปัจจุบันของบอนสีกันนะครับว่าเขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่แล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดี FC ชาวไทยทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดี FC ชาวต่างประเทศทุกๆ คนเลยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสวัสดีวัยรุ่น 5G นะครับที่รักการปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างหรือว่าไม้ประดับไม้มงคลนั่นเอง ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตราคาซื้อขายณปัจจุบันของบอนสีกันนะครับว่าเขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่แล้วนะเนื่องจากว่าราคาซื้อขายที่ผมนำมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ขนาดต้นเนี่ยจะไม่เล็กเกินไปหรือจะไม่ใหญ่เกินไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดต้นและการกัดสีของบอนสีแต่ละต้นด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยต้องขออนุญาตเจ้าของภาพต่างๆ ที่ผมนำมาประกอบคลิปนะครับเพื่อให้เห็นว่าต้นบอนสีที่โตเต็มฟอร์มแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะว่าบอนสีเนี่ยต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับมันค่อนข้างต่างกันพอสมควร มาดูราคาอัปเดตต้นที่ 1 กันเลยนะครับว่าราคาซื้อขายเท่าไหร่กันบ้าง บอนสีต้นที่1นะครับก็คือบอนสีนางไหมนั่นเอง นางไหมตอนนี้ราคาซื้อขายนะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 120 150 หรือว่า 200 บาทนะครับยังมีให้เห็นกันบ้างนะครับ ต้นที่2นะครับเคยโด่งดังกันมากเลยนั่นก็คือมิ่งมงคลนั่นเองนะครับมิ่งมงคลตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 120 ถึง 250 บาทนะครับขนาดต้นกำลังดี มาดูต้นที่ 3 กันบ้างนะครับ ต้นที่3เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยบางคนอาจจะจำผิดจำถูกนะครับจะจำสลับกันระหว่างนางไหมกับพระนครนะครับ นั่นก็คือพระนครนั่นเอง พระนครตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 150 บาทถึง 250 บาทนะครับ มาดูต้นที่ 4 กันบ้างนะครับ ต้นที่ 4 ก็คือแสนคำแมนนะครับ ตอนนี้ราคาของแสนคำแมนนะครับ เริ่มต้นซื้อขายอยู่ที่ 790 บาท 800 แล้วก็ยังมี 1,000 ต้นๆให้เห็นกันบ้างนะครับเพื่อนๆ มาดูต้นที่ 5 นะครับ ต้นที่ 5 ก็คือสิริพรนะครับสิริพรตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 450 550 650 นะครับก็ยังมีให้เห็นกันประปรายมาดูต้นที่ 6 กันบ้างนะครับต้นที่ 6 ก็คือหนุมานออกศึกนะครับเพื่อนๆหนุมานออกศึกตอนนี้ราคาซื้อขายเริ่มต้นอยู่ที่ 200ถึง300 บาทนะครับเพื่อนๆมาถึงต้นที่ 7 กันบ้างนะครับต้นที่ 7 ก็คือจอมทัพนั่นเองจอมทัพตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 100 200 300 นะครับขึ้นอยู่กับขนาดต้นยังมีให้เห็นกันบ้างนะครับ มาถึงต้นที่ 8 นะครับต้นที่ 8 ก็คือสีปราดนะครับสีปราดเนี่ยราคาซื้อขายณปัจจุบันอยู่ที่ 100 200 300 บาทขึ้นอยู่กับขนาดต้นเหมือนกันนะครับ มาดูต้นที่ 9 กันบ้างนะครับต้นที่ 9 ก็คือวังทองนะครับวังทองเนี่ยก็เป็นบอนสีที่ผมชื่นชอบไม่แพ้ต้นอื่นๆเลยราคาซื้อขายณปัจจุบันอยู่ที่ 100 ถึง 250 ถึง 350 บาทขึ้นอยู่กับขนาดต้นและไซส์ของต้นนะครับ มาถึงต้นที่ 10 นะครับต้นที่ 10 ก็คือหนุมานอมพระพลานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบอนสีที่ผมก็มีไว้ครอบครองแล้วนะครับหลังจากตามหามานานแต่ก็ต้องบอกว่าตอนได้มาเนี่ยราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 250 350 ถึง 450 นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดต้นและการกัดลายของใบนั่นเอง มาถึงต้นที่ 11 นะครับนั่นก็คือไก่ตัวงามนะครับที่คัดตัวนี้มาก็เนื่องจากว่ามีเอกลักษณ์พอสมควรนะครับไก่ตัวงามเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาซื้อขายเริ่มต้นที่ 100 200 300 400 บาทนะครับ400 บาทนี่แทบจะเป็นฟอร์มแม่กันแล้วนะฮะ มาดูต้นที่ 12 นะครับต้นที่ 12 ก็คือหงเหินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นบอนสีที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ใบยาว ราคาซื้อขายณปัจจุบันนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 150 ถึง 250 บาทก็ได้ต้นใหญ่ๆกันแล้ว มาถึงต้นที่ 13 นะครับต้นที่ 13 ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยชอบใจกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้าหงหยกนะครับนั่นก็คือบอนสีหงหยกนะครับหงหยกก็ต้องบอกว่าเป็นบอนสีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันนะฮะราคาซื้อขายเริ่มต้นณปัจจุบันอยู่ที่ 150 บาท 250 บาท 350 บาทได้ต้นฟอร์มใหญ่สวยๆกันเลยทีเดียว มาถึงต้นที่ 14 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบอนสีที่อยู่ในสไตล์โทน dark dark กันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือพญาขอมนะครับพญาขอมณปัจจุบันนะฮะก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นซื้อขายกันอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 นะครับ 5,000 นี่ก็ได้ฟอร์มตั้งแม่กันแล้วนะฮะ มาถึงต้นที่ 15 นะครับต้นที่ 15 ก็คือหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่ 300-400 บาทนะครับผมมาถึงต้นที่ 6 นะครับต้นที่ 6 ก็ต้องบอกว่าเป็นบอนสีที่โด่งดังในช่วงแรกๆกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเจ้าบอเงินนะครับบอเงินเนี่ยราคาซื้อขายณปัจจุบันเริ่มต้นอยู่ที่ 150 บาท 200 และ 300 บาทได้ฟอร์มใหญ่สวยๆกันเลย มาถึงต้นที่ 17 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบอนสีเนี่ยไม่ค่อยมาโพสต์ขายกันสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนตอนนี้ราคาเริ่มต้นซื้อขายกันอยู่ที่ 490 บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าผู้เฒ่าเฝ้าเงินก็มี 500 ถึง 600 ให้เห็นปะปลายแล้วก็ได้ฟอร์มใหญ่กันด้วยนะฮะ มาถึงต้นที่ 18 นะครับต้นที่ 18 ก็ต้องบอกว่า มีให้เห็นกันเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ราคาเขาก็ยังคงที่ต่อเนื่องนะฮะนั่นก็คือแม่กสุมานั่นเองแม่กสุมาตอนนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่120 บาท150 บาทแล้วก็200ถึง300เนี่ยได้ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆทรงพุ่มกันเลยทีเดียว มาถึงต้นที่ 19 แล้วนะครับต้นที่ 19 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบอนสีที่ทำทรงพุ่มได้สวยนะฮะนั่นก็คือปีกินรีนะครับปีกินรีเนี่ยราคาเริ่มต้นซื้อขายอยู่ที่250ถึง350ถึง450เนี่ยคือได้ฟอร์มทรงพุ่มกันแล้ว มาถึงต้นที่ 20 นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบบอนสีสีเหลืองก็ต้องขาดต้นนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือเหลืองรัตนานะครับผมเหลืองรัตนาตอนนี้ราคาเริ่มต้นซื้อขายอยู่ที่150 บาทถึง250 บาทนะครับผมเป็นไซส์พอดีพอดีกำลังสวยนะฮะ มาถึงต้นที่ 21 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบอนสีช่วงแรกๆที่ฮอตฮิตนะฮะใครไลฟ์สดก็ต้องมีเอาไปขายกันนะฮะมีความน่ารักมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวนั่นก็คือสตรอเบอรี่สตาร์นะครับสตรอเบอรี่สตาร์เนี่ยราคาเริ่มต้นซื้อขายณปัจจุบันอยู่ที่120 บาทถึง200 บาทนะครับถ้า200 ขึ้นไป300เนี่ยต้องบอกว่าได้ทรงใบสวยๆกันเลยทีเดียว มาถึงต้นที่ 22 นะครับต้น 22 แต่โอ้โหตอนมาใหม่ๆตอนนั้นน่ะโด่งดังกันเลยทีเดียวนั่นก็คือมัคควานรังสรรค์นะครับเป็นบอนเก่าโบราณที่มีความสวยสดงดงามนะครับ ราคาเริ่มต้นซื้อขายณปัจจุบันก็อยู่ที่ 200 300 400 500 นะครับผม ต้นที่ 23 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบอนโบราณเหมือนกันนั่นก็คือท้าวหิรัญพนาศูนย์นะครับท้าวหิรัญพนาศูนย์ก็ต้องบอกว่าเป็นบอนโบราณที่มีค่อนข้างน้อยอยู่นะฮะราคาซื้อขายเริ่มต้นอยู่ที่700 800 ถึง 1,000 บาท 1,000 นี้ก็ได้ฟอร์มกอใหญ่ๆแล้วนะครับ มาตบท้ายต้นที่ 24 กันเลยนะครับซึ่งเคยโด่งดังนะครับแล้วก็มีคนตามหาเยอะนั่นก็คือมนต์สวรรค์นั่นเองนะครับมนต์สวรรค์เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาซื้อขายณปัจจุบันก็อยู่ที่300 400 500 บาทนะครับผมซึ่งก็ได้ใบสวยๆกันแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ24 บอนสีราคาอัปเดตนะปัจจุบันนี้นะฮะเพื่อนๆมีต้นไหนครอบครองแล้วหรือว่ายังไม่มีนะครับก็ลองไปหาในกลุ่มของบอนสีซึ่งมีหลากหลายกลุ่มมากๆหรือว่าตามร้านต้นไม้ทั่วไปได้นะครับเพราะปัจจุบันบอนสีก็มีค่อนข้างเยอะกันพอสมควรแล้วเนาะและก็ต้องบอกว่านะครับราคาของบอนสีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรวมส่งอยู่แล้วด้วยนะฮะเพื่อนๆราคาที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรวมส่งแล้วก็อาจจะมีหลายๆคนนะครับซึ่งจัดเป็นแพ็คคู่ราคามันก็จะถูกลงมานั่นเองนะครับสำหรับบอนสีณปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปละสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ